เขาอนามัยกับผมแล้วเนี่ย
กำลังไปกำลังไป
เปิดเพลงด้วยดูดิ
เปิดเพลงด้วย
ผมเจอแล้วเฮ้ย
ฮัลโหล
เฮ้ย เฮ้ยผมว่าคนไทยคนไหนคนไทย เนี่ยคนไหนคนไหนอยู่หน้าผมเลยเนี่ยไม่เก็บขวานแล้วเนี่ย มันขึ้นมา
เราพูดกับมันดูดิครับลองพูดกับมันดูดิ คุณดิวลองพูดไว้นะเดี๋ยวผมจะลงไปโดมัน
มันคนไหนไม่เห็นคนละ
คุณดิวเป็นไงมันอยู่ไหน
ไม่อยู่เข้านอนของเลย
สับ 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 สับแล้วล้ม ซ้ำ
เฮ้ยสับมันเอาขวานผมเอาขวาน
ซ้ำ เฮ้ยมันวิ่งหนีมันวิ่งหนี
สับมัน
หลบไปหลบไปหลบไป
อ้าวหายไปไหนละ
เฮ้ยมันบัก
มันบะ
วิ่งไปไหนเราล้มลง วิ่งเข้าเอ้ยไปไหนวะเอามัน warp ไปไหน
เฮ้ยสับที่เดิมสับมันที่เดิม
warp ไปไหนเหี้ย อ๋อนอนแล้วนอนแล้วนอนแล้ว
มันออกดับบิง เป็นไงมีอะไรบ้างทุกคน
เด้ผมบอกขวานอะไร
เอาขวานเอาขวาน
เฮ้ยคนเดียวอย่าตีอย่าตีอย่าตี
ไม่ตีละ
คนไทยอ่ะเมาส์ชื่อไทยอ่ะโซนาต้าไทยอ่ะ
ฮะ
เฮ้ยเมาส์ปืนสองอันเลยปืนสองอันตะเกาะขอตะเกาะ
อืม
ปืนอะไร
ปืนลูกโม่กับเฮ้ยโอ้โหน้ำลูกโม่กับ FNX
ไม่มันมีแต่ปืนมันไม่มีแม็กดิ
เออ
มันมีแต่ปืนนั่นแหละ
เฮ้ยทำไมผมกดไมค์แล้วมันค้าง
ว่าแล้วใครวะไอ้เหี้ยแม่งได้ยินเสียงเดินกุ๊กกักกุ๊กกัก โอ้
ทำไมเราทำคนไทยกันเองอย่างนี้เนี่ย
ไม่เอ๋
ครับ
ปืน
ไหน
เอาไม่เลยเก็บที่ผมก่อนปืนพกสองอันที่ผม
เอ้ยไม่เอาไม่เอาเอาเลยเอาเลยเลยผมไม่เอาผม ไม่ถนัดปืนละปืนสั้น
มันไม่มีไม่อะไรหรอกมันไม่มีกระสุน
กระสุนมีบ้านแถวบ้านหลังๆเนี่ยตามมาดิ
เฮ้ยคุณเอ๋คุณ
ครับ
เออ คุณรู้ไงเนี่ย
ลุกแล้ว
คุณใครละ
ฮะ
ผมเป็นคนค้าง ผมคงแหลกอะคิดว่า ลากของใส่ช่องได้
อยู่ไหนกันเนี่ยหนุ่ม
โรงเรียนเขาแค่ตู้มาเก็ตอะ
ๆโรงเรียน ให้ตายเถอะ
เดินหน้าไปเลย ซูเปอร์มาร์เก็ตอะเขามีที่เดียวอะ
อ่าฮะอ่าฮะ
มันจะมีที่เหวห้องโรงพยาบาลเนี่ยมันเรียนในโบสถ์ห้องโรงเรียน
อือฮึ
ไปมาเองเดินได้แล้ว
ไป
ไปนึง
ตามมา
ไป
จำได้ว่ามีกระสุนอยู่แถวเนี้ย
เราจะ